สวัสดีครับ วันนี้มา อธิบาย เส้นทาง ที่ประเทศไทยจะเดินไป เป็นต้นแบบ ของโลก ต้นแบบในที่นี้หมายถึง เป็นต้นแบบ การปกครอง นะ การค้า วิถีชีวิต แล้วก็จิตวิญญาณใหม่ ของโลกนะเป็นต้นแบบนะครับ ทั้งสี่แบบเนี้ย เรียกว่าสี่สี่อภิหลัก สี่อภิหลักนี้จะเป็นมาตรฐานใหม่ นะมาตรฐานใหม่ของโลก แต่ว่าจะ กำเนิดเกิดที่ประเทศไทยก่อน นะเพราะว่า ผู้คิดเป็นคนไทยดังนั้น ประเทศไทยก็จะ ได้เป็นประเทศแรกในการ ไม่เรียกทดลองใช้คือทำจริงๆเลยไม่ต้องทดลอง นะ เรามั่นใจว่าไอ้เส้นทางเนี้ย ถูกต้องแน่นอน ไม่ต้องไปทดลอง มันดีกว่าปัจจุบัน คือมันดีกว่าปัจจุบันนะ ซึ่งปัจจุบันนี้เรา ใช้คำว่ามันเสื่อม จำเป็นต้องหนีจาก เพราะฉะนั้นในขณะที่มันเสื่อมอยู่ขณะนี้ อะไรก็ได้ที่เป็นของมาอัปเดต อัปเดตยกระดับถือว่าเป็นของดีหมด เป็นของที่เราต้องต้องทำอ่ะต้องเลือกต้องเอามาใช้ ต้องไปเป็น นั่นเอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมานำเสนอนี้เป็นการอัปเดต ประเทศไทย อัปเดตคนไทย อัปเดตสองอันเนี้ย นะ เมื่อสองอันนี้ถูกอัปเดตแล้วเราจึงจะได้ประเทศไทยตัวจริง หรือหรือท่านจึงจะได้พบประเทศไทยตัวจริง เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่พบที่เจออยู่เนี่ยหรืออยู่อาศัยเนี่ย เรียกว่าเป็นประเทศไทยถูกปลอมนั่นเอง โดยเราทำผิดพลาดกันมาเอง ผิดพลาดมาตั้งแต่คณะราษฎร แล้วมันก็สืบต่อกันมา จนถึงทุกวันเนี้ย เราจำเป็นที่จะต้อง สั่งยกเลิกสั่งยุติไม่สานต่อละ ไม่สานต่อนะครับหมายว่าให้มันยุติจบไปซะ เราเราหลงทางใช้มานานถึงเก้าสิบปี ถือว่านานเพราะฉะนั้นสมควรต้องอัปเดตใหม่ ยกระดับใหม่ เกิดการ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหม่ ทิ้งประเทศไทยตัวปลอม ไปเกิดใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริง อันนี้มันเป็นครรลองที่ถูกต้อง เป็นแนวทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมานำเสนอจริงเป็นเรื่องของ อนาคต เป็นโลกอนาคต เป็น format อนาคตเป็นกลไกรัฐแบบอนาคต เป็นอะไรที่เป็นแบบของอนาคตใหม่หมดเลยที่เราจะต้องไปเรียนรู้กัน ทั้งประเทศทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่ เพราะที่เข้าใจกัน มันผิด มันทำให้ประเทศเสื่อม แล้วมันก็ยังเสื่อมอยู่แล้วเราแล้วเราจะไปรักษาให้มัน อาการเสื่อมนี้ต่อไปอีกเนี่ยด้วยโดยการไปเลือกตั้งเนี่ย นี่ก็อยู่ในกระบวนการเสื่อมเหมือนกัน เพราะว่าเลือกไปแล้วเนี่ย ทั้งสสและพรรคการเมืองก็จะไปเดินวนอยู่ใน กลไกเก่าของรัฐ เนี่ยซึ่งมันเสื่อมอยู่แล้วมันเป็นกลไกเก่าเก่าโครงสร้างเก่า วัฒนธรรมการเมืองเก่า แล้วก็วงจรอุปถัมภ์เก่า เพราะฉะนั้น เท่ากับว่าการเลือกตั้งไปสืบสานต่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ตื่นรู้ว่าเออ ประเทศมันหลงทางมาแล้วมันก็เสื่อมมานะถึงเก้าสิบปีแล้ว คือเสื่อมมันเสื่อมทางการปกครองนะ ในตัวประเทศเนี่ย ดีหมดทุกอย่างเสียงเดียวคือการปกครองนี่แหละการเมืองการปกครองประเทศไทยยัง ยังเรียกว่า ยังเสียยังยัง ยังตั้งไม่ถูกหลักยังเสียของอยู่ ถ้ามันเสียของมานาน มันจำเป็นที่จะต้องพูดถึงแล้วมันจำเป็นที่ต้องหมดยุคเพราะว่า ตัวประเทศมีลิขิตนั่นเอง ประเทศมีลิขิตนะ เพราะฉะนั้นงานผมเป็นงานมา ทำตามลิขิตให้มันเป็นจริง นะทำตามลิขิตเพื่อให้มันเป็นจริงตามลิขิต ในเมื่อเรามาถึงยุค รอสิบเป็นยุคสกาววิไลแล้ว เราควรจะได้เกิดเนี่ยละให้มันเป็นใหม่เอี่ยมอ่อง ใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลนั่นหมายว่าประเทศไทยจะได้มาตรฐานใหม่นั่นเองเรียกว่าสี่อภิหลักหรือ Four Super Standard Thailand นั่นเอง ที่เราจะ ใช้สี่มาตรฐานเนี้ย มาตรฐานที่หนึ่ง ก็คือระบบระบอบการปกครองใหม่ที่เป็นของประเทศไทยเอง นะมาตรฐานที่หนึ่งนะ ที่ประชาชนปกครองตนเองด้วย ไม่ต้องเลือกตั้งแล้ว ประชาชนเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตเป็นระบบระบอบใหม่นั่นเอง ซึ่งท่านก็จะได้เรียนรู้และเรียนรู้ไม่ยากหรอกครับ นั่นคือมาตรฐานที่หนึ่ง คือประชาชนปกครองตนเอง นะและประเทศไทย ต้องทำ เพราะว่าชื่อไทยมันบังคับไง สลายทอทหารแปลว่าอิสระ เติมยอยักษ์เข้าไปก็เป็นอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระอย่างยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้นดังนั้นจึงต้องมีระบบระบอบ ใหม่มารองรับการปกครองตนเองของคนไทยก็คือระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง เป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะ เราจะได้ประชาธิปไตยเต็มใบแล้วเป็นชั้นสูงอีก นะมันดีรอดดีดีดียอด ดีเลิศยอดเยี่ยม นะดีเลิศยอดเยี่ยมเป็นอย่างนี้ นะ นั่นคือแพลตฟอร์มที่หนึ่ง นะหรือมาตรฐานที่หนึ่ง ส่วนมาตรฐานที่สองนั่นจะเป็นประชาชนเนี่ย เป็นมนุษย์ทองคำวินัย หมายว่าประชาชนนี่เป็น เป็นทองคำอ่ะเป็นมนุษย์ทองคำมีค่าเท่ากับทองคำเลย ดังนั้นท่านจะมีทุนสำรองกัน ได้ทุนสำรองกันที่นี่เซตไว้สี่ล้านถึงสิบหกล้าน แต่ตอนนี้อัพไปเป็น หกล้านถึงยี่สิบล้าน นั่นคือประชาชนจะ มีทุนสำรองบุคคลนะแต่ละคนนะ แต่ละคนที่มีบัตรประชาชนคนไทยนะ จะได้ทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้าน เพื่อไปทำ ระบบการค้า แบบใหม่นั่นเอง นะไปทำระบบการค้าใหม่ที่เรียกว่า พอเพียงจิซึมไม่ใช่ capitalism เป็นระบบการค้าใหม่ นะ อันนั้นคือแพลตฟอร์มที่สองคือเป็นเรื่องของมนุษย์เป็นเรื่องของประชาชนที่ประชาชนมีมูลค่าเท่ากับ ทองคำ แล้วไปทำการค้าใหม่ ด้วยวินัยมนุษย์ทองคำวินัย คือประชาชนเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะก็แจ้งให้ทราบนี้ ส่วนอันที่สามนั่นเป็นการสร้างเมืองสี่สไตล์ สร้างเมืองสี่สไตล์การสร้างเมืองมันทำให้ฉุดเศรษฐกิจเดินเพราะนั้น อันที่สามเนี่ยมันจะคู่กับอันที่สอง เพราะอันที่สามนี่เป็นการสร้างเมือง ประเทศไทยสร้างถึงยี่สิบเมือง เมืองหนึ่งมีเทียบเท่าได้เท่ากับ จังหวัดหนึ่งอะ อ่ะจังหวัดหนึ่ง แต่ว่าแต่ไม่ได้หมายว่ามีแผ่นดินจังหวัดเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่นะครับ คือจังหวัดเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า ไอ้ตัวเมือง มาสร้างอีกใหม่สร้างล้อมรอบ หรือจะสร้างข้างๆก็ได้ไม่ไกลเกินไปสิบกิโล แบบนี้คือสร้างเมือง อีกเมืองหนึ่งเมืองคู่กันเมืองคู่กันนะกับกับจังหวัดใหญ่ๆสิบจังหวัดเอ้ยยี่สิบจังหวัดเป็นแบบนี้นะ แล้ว ไอ้เมืองที่สร้างมายี่สิบเมือง แบ่งเป็นสี่สไตล์ สไตล์ที่หนึ่งเมืองไฮเทคก็คือเมืองปัจจุบันที่เราเป็นอยู่เนี่ยที่อยู่ภายใต้ chipset อันนี้คือเมืองไฮเทค เมืองที่สองก็คือเมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย เราสร้างแบบนั้นเลยนะเป็นเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยาเข้าไปอยู่ไปอยู่เลยนะ ส่วนเมืองที่สามเป็นเมือง กีฬาเน้นกีฬาสุขภาพบันเทิงเนี้ยเมืองที่สี่ เป็นเมืองอ่าสิ่งแวดล้อมโลกรักษาสิ่งแวดล้อมโลก จะมีเมืองสี่สไตล์นี้ให้หมุนเวียนอยู่ นะหมุนเวียนอยู่อย่างไรก็ไปดูรายละเอียด การสร้างเมืองมันทำให้ฉุดเศรษฐกิจ เมืองต้องต้องเกิดถึงยี่สิบเมือง แล้วประเทศไทยจะทำดีลตรงกับต่างประเทศ หมายว่าเราจะไปเชิญชวนประเทศต่างๆมาทำการค้ากันในระบบการค้า ที่เรียกว่า ทุนสมมาตรหรือ พอเพียงจิซึมนั่นเองไม่ใช่ capitalism นะ เป็นระบบการค้าใหม่ที่ประเทศอื่นๆสนใจที่อยากจะค้าขายแบบใหม่ นะประเทศไหนก็อยาก หนีออกจากทุนนิยมทางนั้นนะเพราะฉะนั้นก็จะมาสนใจการค้าขายแบบนี้ เมื่อเขามาสนใจค้าขายแบบนี้จะทำให้ ประเทศนั้นต้องสร้างเมืองด้วยตามประเทศไทย อ่ะก็จะใช้กฎบัตรเดียวกันกฎบัตรอ่ะ ก็จะต้องสร้างเมืองประเทศไทยสร้างยี่สิบส่วนประเทศเขาสร้างสี่ทิศ สี่ทิศทิศละสี่เมืองก็เป็นสิบหกเมืองนั่นเองนะ สิบหกเมืองเนี่ย มันก็จะ เกิดอุตสาหกรรมผลิตอุตสาหกรรมทุกชนิดโอ้โห อุตสาหกรรมทุกชนิดเกิดหมดแล้วก็ มีคำสั่งอยู่ซื้อซื้อตลอดเพราะมันต้องสร้างเมือง เพราะอุตสาหกรรมมันเกิด การันตีห้าปีถึงสิบปีนี่ ถ้าเป็น จี ดี พี ก็สองหลักตลอด อันเนี้ยเป็นการฉุดเศรษฐกิจโลกอย่างแท้จริง ด้วยการสร้างเมือง อ่ะอันนี้คือแพลตฟอร์มที่สาม แพลตฟอร์มที่สี่นี่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เพราะเราเป็นประเทศพุทธเพราะนั้นก็จะเน้น พุทธนิกาย cosmic จะเป็นนิกายใหม่ เป็นพุทธเพื่อ เพื่อประชาชนปกครองตนเองอ่ะไม่มีพระนิกายนี้ไม่มีพระมีแต่ฆราวาสธรรม อ่ะมาถือสองดุลเพราะว่าดุลที่ สี่คือภิกษุณีไม่มีเหลือแค่สามดุล คือคือสามพุทธบริษัทนั่นเอง เพราะนั้น ภิกษุมีหนึ่งดุลส่วนผู้ชายผู้หญิงมีคนละดุลก็เป็นสองดุลดังนั้นฆราวาสธรรมจึงเป็นผู้ดูแลศาสนาเอง ควบคุมดูแลศาสนาเองนะ ทีนี้พระก็ ไม่ต้องเป็นห่วงประชาชนก็จะดูแลให้อย่างดีไปตามวินัยนั่นแหละถูกต้องนะแบบนี้นะ แล้วก็เป็นการส่งภาษีทุกสุข ส่งภาษีทุกส่งภาษีสุข มีความสุขในระดับชั้นหนึ่งถึงสี่ต้องส่งนะ ภาษีทุกข์ก็คือ พื้นที่ที่ท่านอยู่ท่านเห็นอะไรไม่ ไม่ถูกถูกใจถนนเป็นหลุมเป็นบ่อรายงานแม่ค้าขายทำอาหารสกปรกรายงานได้ ใครเสียงดังหรืออะไรเนี่ยรายงานได้หมดท่านเป็นหูเป็นตาให้กับ รัฐบาลโดยท่านเป็นตัวรัฐเป็นตัว เจ้าหน้าที่รัฐยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เต็มร้อยนะเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หมายว่า คือ คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเสร็จแล้ว พออายุหกสิบท่านก็จะได้เหมือนเหมือนบำเหน็จบำนาญเหมือนบำเหน็จบำนาญนะครับ แต่ที่นี่ไม่ต้องรออายุหกสิบแล้วจึงได้บำเหน็จบำนาญ ท่านได้เลยทันทีที่ เซ็น สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ท่านก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไปด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คอยรายงาน นะแบบนี้นะฮะ อันนี้แล้วก็วันหยุด ทำงานก็ทำหกชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ปีหนึ่งหยุดสองเดือน แล้วก็ทุกคนต้องไปท่องเที่ยวประเทศต่างๆต้องไปเที่ยวต่างๆเพื่อให้เงินมันสะพัดไปทั่วโลกในกลุ่มชาติเศรษฐกิจ ซึ่งจะเกิดกลุ่มการค้าใหม่เรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตร การค้า ชาติกัลยาณมิตรนี่แหละครับมันจะเป็น ที่พึ่งใหม่ของโลกทั้งชุดเศรษฐกิจ ทั้งเป็นการค้าที่ดี เพราะฉะนั้น เรื่องราวที่ผมมานำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องในอนาคตนั่นเองเป็นเรื่องของอนาคตที่ประเทศไทยเป็นต้นแบบของโลก อ่ะเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องเข้าเรียนรู้ที่จะเตรียมตัวเป็นพลเมืองใหม่ อ่ะที่เป็นประมุขฝ่ายปกครองก็คือเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาล อ่ะการเลือกตั้งก็จะ ก็จะไม่ คือมีเลือกตั้งเราไปเข้าคูหาทุกคน เข้าคูหาเลือกตั้งแต่ไป แทนที่จะเลือกเบอร์ต่างๆไม่เลือกเรามาเลือกตัวเราเอง การเลือกตัวของท่านก็คือการไปทำโหวตโนนั่นเอง คือถ้าท่านไม่เลือกเบอร์ใดๆเนี่ยเบอร์ใดๆก็ไม่ได้ อำนาจของท่านที่จะไปให้กับ เบอร์ต่างๆเมื่อไม่ได้ให้ไปมันก็อยู่ที่ตัวท่านน่ะ อยู่ที่ท่าน เพราะฉะนั้นการที่จะให้อำนาจอยู่ที่ตัวท่านท่านก็ต้องไปทำโหวตโนต้องการโหวตโน หรือบัตรเลือกตั้งทุกบัตรโดยมาตรฐานต้องมีโหวตโนให้ทั้งนั้นเพราะท่านต้องไปกาโหวตโน ก็คือไม่ได้เลือกใครฉันเลือกตัวฉันเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เลือกใครเลยคือเลือกตัวเอง เลือกตัวท่านเองนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอำนาจที่ใดอยู่ที่ท่าน เมื่ออยู่ที่ท่านท่านก็เอาอำนาจที่ท่านนั้นสั่งเป็นคำสั่งสิบคำสั่ง สิบคำสั่งอยู่ในรัชกาลที่สิบ เพื่อไปปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง นี่คือการออกคำสั่งของประชาชนนี่แหละคือการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนเป็น ผมมาสอนมาฝึกประชาชนให้ใช้อำนาจอธิปไตยที่ท่านมีอยู่ในบัตรประชาชน ใช้ให้เป็นเพราะมันเป็นอำนาจสามดุล ส่วนมากเราใช้ไม่เป็นเราจะไป ยกให้ โจรที่สูตรแล้วโจรที่สูตรมัน มันเอาไปดุลเดียวท่านมีสามดุลนะท่านไปยกให้มัน มันเอาไปดุลเดียว อ่าแล้วท่านก็ ไม่ได้ใช้อะไรท่านเสร็จแล้วท่านมานั่งดูที่บ้านเนี่ยแล้วพวกที่ได้ดุลเดียว มันไปสร้างดุลที่สองขึ้นมาเอง มันไปตกลงกันเองสร้างดุลที่สอง เพื่อเกิดรัฐบาลไง พอเกิดรัฐบาลขึ้นมาก็ก็ นั่นแหละตามเจรจาต่อรองตกลงของพวกเขาอ่ะ พวกเขาก็ไปเล่นเกมการเมืองกันต่อ ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนเลยมันเป็นผลประโยชน์ของพวกเขา นะแล้วเขามีแค่สองดุลนี่เองแล้วมันแก้ปัญหาประเทศได้ไม่ฉับไวทันที เพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องเลือกหมู่กลุ่มคณะใดก็ได้ที่มุ่งไปเอาอำนาจสามดุล ต้องเลือกหมู่กลุ่มคณะนั้นซึ่งก็คือขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั้น มุ่งไปเอาสามดุล เพื่อจัดการปัญหาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เหมือนสมัยพระเจ้าตากต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแก้ปัญหาได้เร็วไวฉับไว ทีนี้พอมาในยุค เอ ไอ นี่ก็ต้องเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง ท่านใดอยากจะแก้ปัญหาประเทศท่านก็ต้องมาสมัคร นะเป็นขบวนกู้ชาติตากสอง อย่างสสอยากจะแก้ปัญหาประเทศ ท่านก็มาสมัครเป็นขบวนกู้ชาติตากสองได้อำนาจสามดุล แต่ถ้าท่านไปเลือกตั้งเป็นสสท่านได้ดุลเดียว แก้ปัญหาประเทศไม่ได้หรอก ท่านต้องไปคุยกันอีก ต้องให้หัวหน้าพรรคท่านไปคุยกันอีกพรรคหนึ่งเพื่อเจรจากันว่าจะได้เป็นรัฐบาลไหม เนี่ยมาเจรจาต่อรองกันอีก สมมติได้เป็นรัฐบาลก็ได้แค่สองดุล แล้วมันก็แก้ปัญหาไม่ได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยดังนั้นมันไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชนนะไอ้พวกสสพรรคการเมือง ไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชนนะครับมันเป็นที่พึ่งของพวกพรรคการเมืองพรรคการเมืองมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งใหญ่ มันสบายมากเลยมันชอบมากเลยพวกพรรคการเมืองได้ทั้งอำนาจรัฐได้ทั้งอำนาจเงินโอ้ได้ทั้งคนรับหน้าถือตา เขาชอบแน่นอน อ่าแล้วมันเรื่องอะไรท่าน ไปให้โจรที่สุดเอาอำนาจท่านไปใช้อ่ะ ท่านเองอ่ะออกคำสั่งได้ท่านมีอำนาจสามดุลแล้วท่านต้องเลือกบุคคลคณะที่มาใช้อำนาจสามดุลนี่ครับ มันจึงจะเร็วไวตอบสนองประชาชนได้ทันที เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า เอ้ย เรามันต้องเลือก หมู่คณะที่มันไปเอาสามดุลนะ มันจึงจะตอบสนองช่วยประชาชนได้ทันท่วงทีเร็วไวเราจึงจะได้การดูแลปกป้องพิทักษ์ ประชาชนอย่าง อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะนั้นต้องเลือกหมู่กลุ่มคณะใดก็ได้ที่มุ่งมาเอาอำนาจสามดุล ต้องเป็นแบบนี้ฮะต้องพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะ เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ขอเชิญบ้านทุกๆหลังบ้านนะ เจ้าบ้านทุกบ้าน บ้านที่มีทะเบียนบ้าน ผมกำหนดเลยผมให้หนึ่งแสนบาทบ้านหนึ่ง แต่แต่ว่าไม่มีสี่คนนะท่านต้องเอาใบแสดงเจตจำนงสี่คนมา มาให้กับองค์การตำบลมหาอำนาจของท่าน เพื่อรวบรวมให้ได้สี่สิบล้านใบ แล้วส่งมาที่กระบวนกู้ชาติสอง คือพูดง่ายกระบวนกู้ชาติสองนะทำในที่รวบรวมใบแสดงเจตจำนงของประชาชนสี่สิบล้านใบ เมื่อได้ครบแล้วก็กระบวนกู้ชาติประตักสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศแล้ว นะครับรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็ตก ตกไปเลยนะแล้วประชาชนก็ ประชาชนก็จะ เตรียมตัวที่จะปกครองประเทศเอง ในปีที่สาม คือปีที่หนึ่งที่สองเนี่ย มันเป็น มันเป็นปีที่ต้องอยู่ในการดูแลของขบวนกู้ชาติพระตักสอง เพราะพระเจ้าตากกู้ชาติก็ใช้เวลาสองปีเนี่ย เพราะว่ามันจะต้องรื้อกฎหมายใหม่หมด รื้อกฎหมายหมดทุกกระทรวงเลย เรียกว่ายกเลิกเลยแล้วเขียนใหม่มันใช้เวลารื้อหนึ่งปีเขียนใหม่อีกหนึ่งปีรวมแล้วเป็นสองปี ส่วนประชาชนก็ต้องฝึกตัวเองกันที่จะเป็น ตัวรัฐบาลเพราะท่านมาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเลยนะครับ การเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วไปกาเบอร์ ไม่เลือกใครนั่นคือนั่นคือเลือกตัวเองให้เป็นรัฐบาล เลือกตัวท่านเองเป็นรัฐบาลช่วยบอกกันในครอบครัว เจ้าบ้านช่วยบอกลูกบ้านเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องใหม่แล้วเราต้องมา คุยกันต้องมาสมัครสมานสามัคคีกัน ต้องมายกระดับเป็นคนไทยตัวจริงได้แล้ว นะแล้วไปทำ แบบที่ ขบวนกู้ชาติประตักสองแนะนำเนี่ยก็คือ ไปทำปรมาณูโหวตโนก็คือไปเลือกตัวเอง คือทำครั้งนี้เราเลือกตัวเอง เอาเรียกให้เพราะๆที่สวยคือ ไปเลือกตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองอะไรเงี้ย ฟังนี้น่าจะฟังชื่นใจมากกว่ามั้ง นะไปเลือกตัวท่านเองเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ไอ้ช่องที่เลือกตัวท่านเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือช่องโหวตโนนั่นเอง เพราะท่านไม่ไปเลือกเบอร์ใดๆ อำนาจท่านมันก็อยู่ที่ท่านเหมือนเดิม แล้วท่านไปกาโหวตโนนั่นคือการเลือกตัวเอง นะเพราะโหวตโนมันเป็นหลักฐานว่า ระบบระบอบตัวแทนมันจบลงมันตายลงมันสิ้นสุดลงเป็นหลักฐานต่อเวทีโลกเลย เวทีโลกจะได้รู้ว่าอ๋อประเทศไทยทำให้มันจบมันตายลงแล้วนี่ เป็นต้นแบบโลกประเทศอื่นเดี๋ยวเขาจะเลียนแบบตามประเทศไทยเอง ที่ประชาชนจะปกครองเองแต่คนไทยทำให้ดูตัวอย่างก่อนมันมีหลักฐานจริงมันตายจริง มันได้ตายจริงๆไม่ได้เลือกใครเบอร์อะไรเลย แต่โหวตโนนั่นเราได้ประกาศไปแล้วในใบแสดงเจตจำนงส่งไปแล้ว ว่า โหวตโนคือคะแนนเสียงที่เลือกตัวประชาชนเอง เพราะอำนาจมันอยู่ที่ประชาชนเหมือนเดิม นั่นคือเลือกตัวเองนะเลือกตัวเองเพราะนั้นถือว่าใบ กาโหวตโนนั่นคือเบอร์ของประชาชนนั่นเอง ที่จะเป็นประมุขคือเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเพราะนั้นประชาชนก็จะเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลแต่ก่อนจะเป็นเนี่ย จะต้องฝึกหัดสองปี โดยอยู่ในการดูแลของขบวนกู้ชาติพัฒนาสองก็จะต้องรื้อประเทศไทยใหม่หมด ภายในสองปีรื้อกฎหมายใหม่หมดนะสองปีแล้วสองปีประชาชนก็ฝึกหัดที่จะเป็น รัฐบาลอ่ะสองปีแล้วก็ฝึกหัดที่จะใช้ เงินทุนสำรองบุคคลคนละหกล้านถึงยี่สิบล้าน จะใช้อย่างไรดูแลอย่างไรนะแล้วต้องใช้เวลาอีกสองปีในการที่จะ หมุนเวียนอยู่ในประเทศอยู่ในเมืองสี่สไตล์ ต้องมีภารกิจทำอะไรต้องไปฝึกไปซ้อม เพราะท่านต้องหมุนเวียนไปอยู่ในเมืองสี่สไตล์นะครับทุกๆสามปีหมุนเวียนทีสามปีเปลี่ยนทีก็ต้องเรียนรู้เตรียมตัวที่จะไปนะและในขณะเดียวกันก็เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณใหม่ การส่งภาษีทุกสุขการรายงานการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถ้าท่านเห็นอะไรที่มันคาหน้าคาตาแล้วเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่สนใจหรือเจ้าหน้าที่กำลังไม่เพียงพอเงี้ยหรือเรียกแล้วมามาไม่สนับสนุนไม่ทันท่านกดออนไลน์เดี๋ยวนั้นเลยเพิ่มกำลังท่านเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสาม นะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสามที่มาจับกลุ่มได้นะ อย่างเงี้ยแล้วเวลาออนไลน์ไปปุ๊บได้รับการรับรองปุ๊บ เขาจะเขาเจ้าที่จะมาที่ท่านเนี่ย เสร็จแล้วไอ้สัญญาณมือถือเนี่ยมันจะแจ้งไปยังท่านเคลื่อนไปตรงไหนมันจะแจ้งใกล้เคียงในในไอเรียใกล้เคียงนะ ในไอเรียใกล้เคียง นะมันจะแจ้งให้คนตรงนั้นตรงนั้นทราบอ่ะ นะตรงนั้นจะตรงนั้นก็จะรู้เลยสัญญาณ message ก็จะไปบอกพวกนั้นว่านี่คนนี้นะ คนนี้หน้าตานี้นะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะระดับสามนะมาตรวจสอบเรื่องนี้นะ ท่านอย่าได้ไปทำอะไรต้องให้ความร่วมมือเพราะว่า ภาพมันจะปรากฏออนไลน์เพราะเจ้าหน้าที่ออนไลน์นั่งดูอยู่ พูดง่ายท่านอยู่ในการจับตาของ รัฐของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ เพราะนั้นคนนี้ไปที่ไหนอย่าไปขัดขวางคนนี้ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสามเขามาตรวจสอบ เพราะเจ้าหน้าที่จริงๆเวลาไม่มีมาไปท่วงทันทุกทีเพราะนั้นคนนี้ได้เลย คือประชาชนคนไหนก็ได้ ตรวจสอบขอขอเป็นระดับสามได้เลยเพียงแต่ส่งรายงานไปว่าที่นี่เป็นอย่างนี้ที่นี่เป็นอย่างนี้ที่นี้เขาจะพิจารณากันอย่างรวดเร็วและจะอนุมัติ แล้วก็ดูออนไลน์ท่าน ถ้าท่านโกหกท่านก็ติดคุก เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไปหาเรื่องใครไม่ได้มันต้องเป็นความจริง เมื่อท่านเจอความจริงท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐท่านเพิกเฉยไม่ได้ ท่านต้องรายงานนี่ไงภาษีทุกนี่คือภาษีทุก รายงานปุ๊บ ท่านได้ค่า ค่าแนะนำค่าค่าตรวจสอบค่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสองระดับสาม ท่านได้เงิน ได้เงินอีกนะเป็นอย่างนี้ นี่คือระบบใหม่ นะ นะฮะ เอาละอันนี้ยังไม่ลงรายละเอียดเอาให้เห็นภาพกันว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้นะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งหมดเนี่ยท่านคือเจ้าหน้าที่รัฐ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือแพลตฟอร์มที่ สี่ไง ให้ความคุ้มครองปกป้องพิทักษ์ดูแลใกล้ชิด แล้วทางทางด้านจิตวิทยาเนี่ยทางด้าน ท่านจะรู้สึกว่าอยู่ในประเทศที่มั่งมั่นคง นอนหลับตาสนิท ไม่มีใครมาอะไรมัน มันเป็น security ที่ชั้นสูงเลยเป็น security ชั้นสูงเลย นี่คือระบบระบอบใหม่ที่ท่านจะได้พบได้เจอนั่นเอง เอาละก็หวังว่าคงเห็นภาพที่ผมมาแนะนำนะครับ มันเป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องปรับตัวเรียนรู้กันใหม่ นะครับเอาละคลิปนี้ก็จะจบอย่างนี้แต่ว่าอยากจะให้ฟังคลิปต่อไปนี้ ผมจะ สรุปย่อให้เห็นเทคนิคชั้นสูง ง่ายๆว่า เมื่อประชาชนมีอำนาจสามดุล ประชาชนจะใช้อำนาจสามดุลเนี่ยอย่างไรให้มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเราจะอธิบายเรื่องอำนาจสามดุลกันอีกทีนึงที่ประชาชนมีอยู่ในบัตรประชาชนทุกใบเลยทุกใบมีอำนาจสามดุลแต่ท่านใช้ไม่เป็น ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้อำนาจสามดุล ให้ท่านได้ใช้เป็นอย่างมืออาชีพเลย นะครับเอาละ จบคลิปนี้แล้วก็เชิญดูคลิปอำนาจสามดุลต่อครับขอเชิญครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ